สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับมดมิสซี้ดอาสาในช่วง อาสาทำดีกับกล่องมหาสนุกอีกเช่นเคยนะคะ
มด มิสซี้ดอาสา ฮาทุกท่วงท่า กล้าทุกสถานการณ์ อาสาพาทุกคนไปสราน สนุกสนานกับการทำดี
วันนี้มดอยู่ที่ถนนสีลมค่ะ และไม่ต้องสงสัยนะคะ ว่าทำไมมดถึงมาในลุคนี้ วิญญาณนางแบบมันเข้าสิงอะค่ะ เป็นนางแบบต้องทำอะไรรวดเร็วปราดเปรียวค่ะ งั้นเราไปตามหาอาสาสมัครกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มดนะคะจากรายการอาสาสนุกค่ะ สนใจที่จะมาทำความดีกับรายการของเราไหมคะ
ไม่ค่ะรายการอะไรคะ
อาสาสนุกค่ะ
ไม่อยากสนุกด้วยไม่อยากสนุกด้วยค่ะ
โอ้ไม่อยากสนุกเลยค่ะกลัวเหรอคะกลัวอะไรคะ อุ้ยได้ สวัสดีค่ะน้องค่ะ มดนะคะน้องอย่าหนีพี่สิคะน้องอย่าหนีพี่สิคะน้องอย่าหนีพี่ สนใจที่มาทำความดีกับรายการของเราไหมคะ
ไม่ว่างอะครับ
ไม่ว่างเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะงั้นก่อนไปโพสท่ากับดิฉันทีหนึ่งได้ไหมคะ เราไปตามหาอาสาสมัครทำดีกันต่อเลยค่ะมาค่ะ สวัสดีค่ะ มดนะคะมาจากรายการอาสาสนุกนะคะสนใจที่จะมาร่วมทำความดีกับเราไหมคะ
ก็ได้ค่ะทำอะไรอะคะ
การทำความดีของเรานะคะมันอยู่ในกล่องมหาสนุกใบนี้แล้วค่ะแต่ว่า บอกไม่ได้ตอนนี้นะคะ คุณน้องชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อแต้วค่ะ
ทำอะไรอยู่คะ
เรียนอยู่ค่ะ
เรียนอยู่ที่ไหนคะ
ศิลปากรค่ะ
ศิลปากรเก่งมากเลยค่ะโพสท่าได้นะคะ
<laughs> จะดีเหรอคะ
ดีค่ะดีเอาโพสเลยค่ะอุ้ยได้ แรงมาก คุณน้องครับก่อนที่น้องแต้วเนี่ยค่ะจะไปเริ่มต้นภารกิจนะคะอยากจะรู้กติกาแล้วหรือยังคะ
ค่ะ
ถ้าอยากรู้แล้วก็ไปชมกติกาในช่วงอาสาทำดีกับกล่องมหาสนุกเลยค่ะ
กติกาอาสาทำดีกับกล่องมหาสนุกมีดังนี้ 1. ล้วงมือเข้าไปในกล่องและขวานให้ทั่ว 2. เลือกภารกิจทำดีแล้วหยิบออกมา 3. อ่านโจทย์ที่ได้รับแล้วทำตามให้สำเร็จ เมื่อทำภารกิจสำเร็จ อาสาสมัครจะได้รับของที่ระลึกอาสาทำดีไปครอบครอง
เข้าใจกติกาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วค่ะที่จะเริ่มต้นภารกิจของเราล้วงเลยค่ะ อ่านเลยค่ะ
กลางวันแดดร้อนเปรี้ยง ขออาสาสมัครกล้าเสี่ยง เดินกลางร่มส่งคนให้ครบ 20 คนโอมเพียง ทำไมต้องมีโอมเพียงด้วย
แหมภารกิจในวันนี้น่ารักน่าหยิกมากๆเหมาะกับเวลาทิ้งๆบ่ายๆเป็นที่สุดเพราะพนักงานออฟฟิศทุกบริษัทที่อยู่บนถนนสีลมต้องลงมาพักทานอาหารกลางวันเดินท่ามกลางแดดร้อนๆที่พระอาทิตย์อยู่เหนือหัวพอดีเป๊ะอุณหภูมิก็ร้อนประหลอดแตกดังเป๊ะชาวสีลมเตรียมตัวเตรียมใจกันให้ดีเพราะอาสาสมัครของเรากำลังไปกางร่มให้คุณเย็นชื่นใจ
อาสาสมัครพร้อมที่จะเริ่มต้นทำภารกิจกางร่มส่งคนถึงที่หมายหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ น้องแต้วค่ะ คือตอนนี้พี่ร้อนมากอะค่ะ น้องแต้วช่วยกางร่มให้พี่หน่อยได้ปะ
เป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้กางแล้วเหรอคะคือช่วยพี่ได้มากอะพระอาทิตย์เต็มหน้าเลยอะ ไม่เป็นไรค่ะ น้องแต้วภารกิจเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกดีค่ะ ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าก็แอบเขินอยู่
น้องแต้วไม่ต้องเขินนะคะเพราะว่าทำดีอ่ะไม่ใช่เรื่องที่ต้องเขินหรือมีอะไรน่าอายนะคะ น้องแต้วว่าพี่เมื่อยป่ะคะพี่ไม่ไหวแล้วอะค่ะน้องแต้ว และเพื่อเป็นการตอบแทนอาสาสมัครของเราที่มาอาสาทำดีกับกล่องมหาสนุกทางรายการขอมอบของที่ระลึกให้กับน้องแต้วค่ะ คุณผู้ชมคะ วิญญาณนางแบบยังสิงอยู่เต็มร่างมดขนาดนี้มันไม่ไหวแล้วจริงๆอะค่ะ มดต้องขอตัว ไปเดินแบบก่อนนะคะและสำหรับวันนี้มดและน้องแต้วต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะพบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ